การพูดว่าไปเดินช้อปปิ้งดีกว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนประกาศว่าวันนี้กูจะไปผลาญเงินเล่นน่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินมันไม่ได้มีไว้เพื่อเก็บอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามีไว้เพื่อสร้างชีวิตที่ดีด้วยกล้าใช้เงินไปกับประสบการณ์ที่มีค่าที่คุณจะทำได้แค่ในช่วงวัยนี้เท่านั้นน่ะการไม่รู้สถานะการเงินของตัวเองเนี่ยคือการปล่อยให้เงินรั่วไหลไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัว อัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้ผมจะมาแชร์ 10 ข้อผิดพลาดทางการเงินร้ายแรงที่คนส่วนใหญ่เนี่ยทำกันตอนช่วงอายุ 20-30 ต้นๆนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าคุณยังทำอยู่เนี่ยมันจะฉุดรั้งคุณไม่ให้รวยและจะทำให้คุณเนี่ยต้องจ่ายราคาแสนแพงบทเรียนแสนแพงไปอีกหลายปีนี่ไม่ใช่คำแนะนำทั่วๆไปนะครับแต่ว่ามันคือบทเรียนที่ผมเรียนรู้มาด้วยตัวเองแล้วผมอยากให้คุณหลีกเลี่ยงมันให้ได้ 1 ครับมัวแต่ลงทุนสถานะไม่ยอมลงทุนในสมองเรามักจะเห็นคนอวดรวยกันในโซเชียลเนาะถอยรถหรูผ่อนมือถือแพงๆเพื่อโชว์ว่าตัวเองเจ๋งเนี่ยแต่ว่าคนที่เขาสำเร็จจริงๆอะครับเขาไม่สนใจหรอกแต่ถ้าเขามีของแพงๆหรูๆส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยากจะอวดอะไรหรอกครับเขาก็แค่มีพวกเขาเอาเงินไปลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนกับตัวเองลงทุนกับสมองไปเรียนรู้ทักษะที่ทำเงินได้เรียนรู้ทักษะในการต่อยอดเงินต่างๆ 2ครับทำงานเพื่อรับเงินไม่ใช่เพื่อการเรียนรู้เคยคิดแบบนี้ปะถ้าสมมติว่าคุณยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของชีวิตการทำงานเนี่ยเป้าหมายอันดับหนึ่งของคุณมันไม่ควรจะเป็นการได้เงินเดือนสูงๆนะเว้ยแต่มันควรจะเป็นการเรียนรู้ในสายงานที่คุณเลือกการแลกเงินเพิ่มหลักพันกับหลักหมื่นหรือหลักหมื่นในวันนี้เนี่ยกับโอกาสที่ คุณจะได้ทำงานกับบริษัทดีๆหรือว่าได้เรียนรู้จากคนเก่งๆเนี่ยอย่างที่2มันดีกว่านะเว้ยในระยะยาวอ่ะ3ครับเลิกเก็บเงินเฉยๆแต่ให้ลงทุนกับตัวเองการเก็บเงินเฉยๆในธนาคารเนี่ย inflation มารอบนึงหรือว่าเงินเฟ้อมารอบนึงเนี่ยคุณมีปัญหาแล้วครับเงินคุณมันหายคุณถูกเงินเฟ้อกัดกินอยู่ตลอดเวลาในช่วงเวลาที่คุณยังอายุน้อยๆอยู่เนี่ยเปลี่ยนความคิดครับเอาเงินที่เก็บได้เนี่ยไปลงทุนกับตัวเองไปลงคอร์สเรียนไปหา mentor หาโค้ชหาครูเพื่อเพิ่มศักยภาพในการหาเงินของคุณเพราะว่าตัวคุณทักษะของคุณเนี่ยมันคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุด 4 นะครับจัดลำดับการลงทุนในตัวเองก่อนการใช้จ่ายวิธีบริหารเงินที่คนรวยเขาทำกันเนี่ยพวกเขากันเงินลงทุนออกไปก่อนเลยนะครับไม่ใช่ว่าเหลือเท่าไหร่ค่อยลงทุนแต่คุณต้องกันไว้ก่อนเลยว่าเดือนนี้เนี่ยฉันจะลงทุนให้กับความรู้เท่านี้นะตั้งบัญชีแยกไว้เลยก็ได้ครับแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยค่อยเอาไปใช้จ่ายข้อ5นะครับอย่าให้เพื่อนรอบตัวคนรอบข้างของคุณฉุดคุณลงสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่เนี่ยสำคัญกว่าที่คุณคิดเยอะถ้าคุณอยู่กับคนที่มีทัศนคติลบๆเนี่ยมันจะดึงคุณลงมานะมันมีเอฟเฟกต์กับตัวคุณให้เลือกอยู่กับคนที่มีเป้าหมายเหมือนคุณหรือว่าคล้ายๆกันคนที่เขาอยากจะเติบโตคนที่เขาพร้อมที่จะสนับสนุนคุณ 6 นะครับเลิกทำตัวรวยในวันที่คุณยังไม่รวยหลายคนหลงผิดนะครับพยายามเลียนแบบสิ่งที่คนรวยเขาทำกันทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยยังไม่ได้มีฐานะขนาดนั้นถ้าอยากจะเลียนแบบเนี่ยให้เลียนแบบสิ่งที่คนรวยเขาทำกันตอนเริ่มต้นไม่ใช่สิ่งที่เขาทำกันในปัจจุบันลำดับขั้นตอนมันสำคัญนะครับ 7 ครับประเมินค่าของสิ่งของด้วยชั่วโมงทำงาน ก่อนที่คุณจะซื้ออะไรอ่ะให้คุณลองคำนวณดูว่าสิ่งนี้มันเท่ากับกี่ชั่วโมงทำงานของคุณ ถ้าสมมุติว่าคุณทำเงินได้ประมาณ 50 บาทต่อชั่วโมง แล้วคุณอยากจะซื้อเสื้อราคา 10,000 บาท หมายความว่าคุณต้องทำงาน 20 ชั่วโมงเพื่อให้ได้เสื้อตัวนั้นนะถ้าคุณอยากได้เข็มขัดเส้นละหมื่นนะคุณต้องทำงาน 200 ชั่วโมงนะเว้ย ถ้าสมมติว่าคุณมองเห็นคุณค่าของเงินในแง่ของเวลาเนี่ยคุณจะใช้จ่ายอย่างรอบคอบมากขึ้นเชื่อผม 8 นะครับ เช็คบัญชีทุกเช้าเลย เพื่อเผชิญความจริงของคุณ การไม่รู้สถานะการเงินของตัวเองเนี่ยคือการปล่อยให้เงินรั่วไหลไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว กล้าเผชิญความจริงครับ เช็คแม่งทุกเช้าอ่ะทำความเข้าใจว่าเงินเข้าเงินออกไปไหนบ้าง ถ้าสมมติว่าคุณรู้สถานการณ์เนี่ยคุณก็สามารถที่จะควบคุมมันได้ เลิกช้อปปิ้งแต่ให้ซื้อของตาม list แทนการพูดว่าไปเดินช้อปปิ้งดีกว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนประกาศว่าวันนี้กูจะไปผลาญเงินเล่นน่ะเปลี่ยนนิสัยนะครับถ้าสมมติว่าอยากซื้ออะไรให้เขียน list ไว้ล่วงหน้า แล้วก็ซื้อเฉพาะของที่อยู่ใน list เท่านั้น นิสัยง่ายๆนี้เนี่ยมันช่วยให้ผมประหยัดขึ้นเยอะเลยนะแล้วมันก็จะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้ตลอดชีวิตเลยด้วยซ้ำนะครับข้อ 10 นะครับใช้เงินซื้อประสบการณ์ไม่ใช่แค่วัตถุ สุดท้ายแล้วเนี่ยเงินมันไม่ได้มีไว้เพื่อเก็บอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามีไว้เพื่อสร้างชีวิตที่ดีด้วย กล้าใช้เงินไปกับประสบการณ์ที่มีค่าที่คุณจะทำได้แค่ในช่วงวัยนี้เท่านั้นนะเช่น การไปทำฮัจญ์เนาะเรายังมีแรงอยู่ ถ้าสมมติว่ามีเงินก็ไปซะการเดินทางแบบ backpack ซึ่งถ้าสมมติว่าเราแก่เราอาจจะทำไม่ได้ก็ได้ การพาครอบครัวไปเที่ยวในที่ที่อยากไปด้วยกันมาตลอดเนี่ยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาไม่อยู่แล้วเราก็อาจจะทำไม่ได้ แต่ว่าณตอนที่คุณยังทำได้อยู่ คุณก็ไปซะ ความทรงจำกับประสบการณ์พวกนี้เนี่ยมันคือความรวยที่แท้จริงที่เงินซื้อคืนมาไม่ได้ และนี่ก็คือ 10 ข้อผิดพลาดทางการเงินที่ผมอยากให้พี่น้องทุกคนหลีกเลี่ยง เพื่อที่จะได้สร้างความมั่งคั่ง อิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงได้นะครับอินชาอัลลอฮ์คุณคิดว่าข้อไหนที่โดนใจคุณมากที่สุดครับ หรือคุณเคยทำผิดพลาดข้อไหนมาบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าไม่อยากพลาดความรู้เรื่องการสร้างรายได้สำหรับผู้ศรัทธารายได้แบบฮาลาลก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ทุกช่องทางครับ Abbas Sae-Tang ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอินชาอัลลอฮ์ครับ